ครับผมก็สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็เดี๋ยวมาแวะดูชมกันครับผมตัวนี้จะเป็น ใบด่างที่สวยนะครับผมต้นนี้ อันนี้ดอกไม่รู้นะว่าดอกอะไรก็ยังไม่เจอดอกยังไม่เห็นดอกครับผมก็เอามาจับคู่กับต้นนี้เอาไว้เป็นไม้ที่เป็นไม้ธรรมชาตินะครับผมรากธรรมชาติเป็นไม้เกิดจากการเพาะเมล็ด อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นต้นนี้นะอันนี้ถ้าเป็นดอกซ้อนก็จะไม่ถูกตัดนะถ้าเป็นดอกซ้อนก็จะเอาออกขายเลยแต่ถ้าเป็นดอกชั้นเดียวก็จะต้อง ตัดไปทำกับต้นใหม่ แต่ว่ารอดูยังไม่เห็นช่อดอกมันเลยครับผม แล้วก็จะมี ตัวนี้ เห็นดอกแล้วนะตัวนี้ตอนนี้มาเปลี่ยนดิน ให้โตหน่อยอันนี้จะเป็นขาวดอกซ้อนนะ เป็นไม้เพาะเมล็ด ตัวนี้ก็ต้องลุ้นดอกเหมือนกัน อันนี้ใบใหญ่มากอันนี้ใบใหญ่มากนะ อันนี้ต้องมาลุ้นดอกอีกทีไม้เพาะเมล็ดนะครับผม ตัวนี้ก็ลุ้นดอกเช่นกันนะตัวนี้ จริงๆตัวนี้ทำเป็นชั้นเดียวสีชมพูนะสีชมพูที่ดูหวานๆนะแต่ว่า ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะ ยังไม่เห็นดอกต้องลุ้นอย่างเดียว ก็อันนี้จะเป็น เห็นใบสวยดีนะไม้เหล่านี้ก็เลยเอามาขึ้นกระถางแบบนี้ไว้เผื่อดอกออกมาแล้วสวยแต่ก็ไม่รู้นะผมทำไว้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ เป็นไม้ เพาะเล็บไม่ค่อยได้ทำแล้วช่วงนี้ไม่ได้ค่อยผสมเกสรเพราะว่า ผสมไปเพาะไว้ งอกแล้วก็ไก่เคียทิ้งหมดคุยเคียทิ้งหมด ไม่เหลือสักถาเลยที่สวยที่ทำไว้ ก็มีคู่นี้นะที่นำเสนออยู่นะครับผม คือชุดนี้เรียกไว้ชุดดีกว่านะ สี่ต้นนี้นะ จะไปในชุดเดียวกันอันนี้จะเป็นชั้นเดียวนะยามาจุลีอันนี้จะเป็นเอกมงคลอันนี้เป็นดอกซ้อนดอกซ้อน พูดประชัด อันนี้ก็ดอกซ้อนไม่รู้นะว่าอะไรนะนี่ไม่รู้จริงๆแต่ว่าโครงสร้างไม้สวยอันนี้เป็นไม้ใหญ่แน่นอนนะโคตรผมเพราะเป็นญี่ปุ่นนะในโคตร ญี่ปุ่นถามว่าโตไหมโตมากเลยนะอันนี้จะเป็นไม้โตแล้วก็สูงสง่างามมากๆอันนี้เป็นไม้ที่เหมาะที่จะไปประดับ หน้าบ้านหรือหน้าร้านกาแฟนะครับผมหรือออฟฟิศต่างๆได้อันนี้ จะเป็นไม้โครงสร้างใหญ่นะไม้สวยนะโคตรเวลาโตขึ้นเราสามารถแต่งง่ายแต่งกิ่งง่ายไม้แบบนี้แต่งความไม่ง่ายจะเป็นไม้พุ่มที่สวยในอนาคตอันนี้เรียกว่าไม้อนาคตจะมีความสวยงามอันนี้คู่นี้500 บาทหมายถึงว่าสี่ต้นนี้นะสี่ต้นนี้500 บาทอันนี้500 บาท แต่ว่าหากท่านไหนต้องการ ด่วนมากๆก็540 บาทส่ง EMS ให้ได้นะครับผม ก็500 บาทส่ง540 บาทส่ง EMS ให้ แต่ว่าถ้าส่งแบบ บริษัทที่ส่งประจำก็500 บาทรับคู่นี้รับชุดนี้ไปสี่ต้นครับผม เช้านี้ก็มาเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมหรอก ก็ประมาณนี้แหละไม้ยังไม่ออกดอกแดดเพิ่งมาวันนี้นะผมยังไม่ได้ทำเรื่องดอกเลย ต้องให้มีแดดแล้วก็ถึงจะทำดอกได้ โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ